สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่คือพันธุ์ต้นหอมที่เราปลูกไว้ในแปลง อายุประมาณ 2 เดือนได้แล้วค่ะ ต้นแบบนี้ก็เหมาะแก่การขยายพันธุ์เป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ทั้งในตะกร้า ในกระมังหรือว่าในกระถางค่ะ ต้นหอมนั้นเมื่อเขาโตเป็นกอที่ใหญ่แล้วเราก็สามารถขยายพันธุ์วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อต้นหอมจากที่ตลาดเลยค่ะ เราลงทุนปลูกแค่ครั้งเดียว จะมีขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นหอมลงในกระถางให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่คือพันธุ์ต้นหอมที่เราจะขยายพันธุ์ค่ะ เราจะเลือกที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีพันธุ์ต้นหอม เราก็สามารถไปเลือกซื้อจากในตลาดได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์ต้นหอมลงในกระถางค่ะ ปลูกลงในกระถางเราก็สามารถยกไปวางไว้ใกล้ๆบ้านเราได้ค่ะ เวลาที่เราเก็บกินก็จะสะดวกมากเลยค่ะ ส่วนดินที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นดินร่วน มีทราย มีปุ๋ยคอก เราใส่ทรายไปด้วยเขาก็จะช่วยให้ดินร่วนและดูดอมน้ำได้ดีค่ะ เพราะต้นหอมเขาจะชอบน้ำเป็นอย่างมากค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกเราจะลดให้ดินนี้นิ่มก่อนค่ะ เขาก็จะได้เป็นง่ายๆค่ะ แล้วเราก็เอาต้นหอมมาตัดใบเขาทิ้งไปค่ะ การปลูกต้นหอมเขาก็จะเป็นง่ายมากค่ะ เขาจะเป็นพืชอายุสั้น 20 วันค่ะ เราก็สามารถเก็บใบเขามากินได้แล้วค่ะ ส่วนการรดน้ำเราก็สามารถรดได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ เราก็จะใส่พวกฮอร์โมนลงไปด้วยค่ะ วันนี้เราจะใส่เครื่องดื่มชูกำลังหรือ เราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ และนี่คือเคล็ดลับการปลูกต้นหอมไว้กินเองแบบง่ายๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ